สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะที่รัก
สวัสดีครับ
Comment allez-vous?
Good, good. Et toi?
เบีย
Beaucoup de pluie, hein?
มาฝนตกวันเมื่อคืนพี่นี่มีความสุขหลายมื้อนี่เพราะว่าหยังติฝนตกค่ะ เอฟ ซี ค่ะฝนตกแล้วก็พี่นี่ก็คือ holiday เด้เด้ถ้าฝนตก holiday เพราะว่าเฮาบ่ได้รดสวนเฮาบ่ได้ไปเอานั่นเอานี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับฉัน <laughs> ล่ะพี่นี่ก็ได้ holiday บ่ต้องทำงาน วันนี้จะกินไข่เจียว เพราะว่าตอนสิบโมงพี่นี่สิไปกินข้าวอยู่ร้านของหลานสาว สิไปกินก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้จะไปจะไปกินก๋วยเตี๋ยว เสียงนกกำลังจอแจจอแจสิพากันไปไสน้อว่าติมื้อนี้สิไปหากินไสน้อมื้อนี้เฮาสิไปไสหยังประมาณสินกหลายหลายอยู่บ้านพี่นี่ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ พี่นี่บ่เฮ็ดอิหยังให้เขา เขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ไปบางทีก็สาดข้าวที่มันเหลือไปให้เขาเจ้ากินให้นกกิน ประมาณสิเพิ่นก็เลยอุดมสมบูรณ์ น้ำก็มีให้กินข้าวก็มีให้กิน บางนึงก็ไปเกียร์ม้าค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่ไปเกียร์ม้าเรียบร้อย วันนี้พี่นี่จะทำสเต็กให้สามีเด้อจ้าสิเฮ็ดสเต็กให้สามี พี่นี่ก็สิไปกินก๋วยเตี๋ยว สิไปถ่ายคลิปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อยู่ร้านของหลานสาวค่ะ อืม วันนี้จะทำคลิปสั้น ตอนนี้ก็ทำคลิปสั้น ให้ เอฟ ซี ได้เห็นว่าคลิปสั้นก็มีเหมือนกันประมาณนี้ อันนี้คืออาหารเสริมเด้อค่ะ วันนี้ใส่เสื้อถักตัวเองนะคะ เป็นปีกบางค่ะพี่น้องค่ะ พี่นี่ทำเองนะคะ สวยมากนะคะ สวยมาก เดี๋ยวพี่นี่จะยืนให้ดู นี่มันเป็นแบบนี้นะคะ เออคือสิพี่นี่ถักเอง เป็นหยังจังว่านเป็นคือได้ส่งนี่มาว่าติ พี่นี่ไปหนองคาย ไปหนองคายเห็นเขาเจ้าขายอยู่วัดศาลาแก้วคู่ประมาณสิละพี่นี่ก็เห็น ก็เห็นว่ามันสวยพี่นี่ก็ซื้อมาก็มาให้น้องน้องกับบ่นุ่งแล้วมันพี่นี่ก็เลยมาถักเองเพราะว่าสีเหลืองพี่นี่บ่มักพี่นี่ซื้อมาเฮ็ดเป็นตัวอย่างซื่อๆแล้วบัดที่นี่พี่นี่มักสีชมพูพี่นี่ก็เฮ็ดใส่สีชมพูค่ะนี่สวยนะคะ สวยนะคะ สวยมาก แล้วก็ทำเป็นกระโปรงแต่บ้านเป็นตอดอกด้วยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เป็นตอดอกเนาะเป็นต่อดอกนะคะ เอฟ ซี ค่ะเอาว่างสิบ่เฮียใส่ของนี่คือสิลวกแล้วเนาะนี่เนาะ กินกาแฟกินน้ำชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ พี่นี่กินน้ำชานะคะ เสร็จสรรพแล้ว เด้อจ้ะ นี่ล่ะแฟนดูแล take care เนาะ จ้าพี่นี่ก็สิได้มาแชร์ประสบการณ์ ชีวิตของพี่นี่อยู่ต่างแดน ตอนที่สร้างครอบครัวกับสามีคนเก่าเนาะ อ่า ค่าครองชีพของพี่นี่ก็ ก็แบบว่าพอใช้พอสอยบ่ถึงขนาดกับได้เก็บหลาย ถ้าเราให้พันหนึ่งสิพันสองสิ พี่นี่ก็ใช้พันหนึ่ง สองร้อยพี่นี่ก็เก็บ สองร้อยเหรียญประเทศเขานะแม่ค่ะ สองร้อยฟรังนะ พี่นี่ก็เก็บสองร้อยฟรังก็ก็ใช้พันหนึ่ง เพราะว่าพี่นี่มีลูกสามคน ในครอบครัวของพี่นี่มีห้าคนเด้อ แล้วบัดนี้พี่นี่ก็ใช้แบบประหยัดที่สุดเด้อจ้ะ เอฟ ซี ค่ะ ใช้แบบประหยัดที่สุด อ่า การที่เฮาสิให้ใช้แบบประหยัดที่สุดแล้วก็ให้ ให้ชีวิตดีขึ้น พี่นี่ก็ไปอั่น ไปซื้อกับข้าวสิ้นเดือนจั่งซี้ หรือต้นเดือน พี่นี่ก็ไปซื้อกับข้าวอยู่ฝรั่งเศส ขี่รถไปสองชั่วโมงค่ะ เพราะว่าดินแดนมันต่อกันเนาะ อ่า แฟนก็พาไป ก็เอาลูกเอาหยังไปนำหลายๆคน เพราะว่าสิได้อั่น คนคนหนึ่งสิได้เนื้อกิโลหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คนคนหนึ่งจะได้เนื้อหนึ่งกิโล ไวน์หนึ่งขวด ไวน์คนละขวด ตาม ตามคนที่อยู่ในรถนะแม่จ้ะ ถ้าเกินนั่นเขาก็ปรับ เนาะ ถ้าซื้อของกิปาถะเขาก็ไม่ว่าอะไร ถ้าเป็นเนื้อเป็น เป็นไวน์ เป็นแอลกอฮอล์อย่างนี้ได้คนละขวด แต่ว่าเด็กน้อยพี่นี่บ่รู้ว่าเขานับใส่บ่นะ นั่นแหละ อืม พี่นี่ก็ใช้ชีวิตแบบ แบบประหยัดมัธยัสถ์ ก็ไปซื้อกับข้าวอยู่ อยู่ประเทศฝรั่งเศส แล้วก็ซื้อตู้ ตู้แช่ใหญ่ๆแหมค่ะ ตู้แช่ประมาณแปดคิว พี่นี่ซื้อเนาะ ซื้อไว้ถ้าใส่พวกกันของที่เฮาไปซื้ออยู่ต่างประเทศ เป็นเนื้อ เป็นไก่ เป็นหมู เป็นหยังก็ช่าง เฮาไปซื้ออยู่นั่น เป็นของใช้ของสอยก็สิเป็นพวกกระดาษ พวก อ่า ผงซักผ้า พวกครีม พวกอิหยังผลมกละไม้ได้เบิดค่ะ ได้เบิด ก็ลดค่าครองชีพลงหลายเติบอยู่ นี่ล่ะชีวิตของคนต่างแดนต้องรู้จัก ต้องฉลาดค่ะพี่น้องคะฉลาด ไปซื้อกับข้าวอยู่ต่างประเทศ <laughs> แต่ว่าอั่น เอาไปเอามาพี่นี่ก็ไปซื้อคนเดียวเด้ไปเป็นแล้วเนาะ พี่นี่ก็ขับรถไปคนเดียว บางทีหมู่ก็พาไปหมู่ขับรถเป็นหมู่ก็พาไป บัดนี้พี่นี่ขับรถเป็น ไปกับลูกประมาณนี้แหละจ้ะบ่ได้ไปคนเดียว เพราะว่ามันน่ากลัวอยู่เดะไปต่างประเทศก็เลย บางทีถูกกันถูกด่านที่เขาตรวจแบบว่า แบบว่าถ้าเขาตรวจเด้ ถ้าเกินอัตราถ้าเขาใจดี เขาก็ให้ผ่านคือตำรวจบ้านเฮานี่ล่ะ ถ้าเขาบ่สงสารเขาก็จับ ว่าเฮาเอาของมาเกินอัตรา ประมาณนี้ ก็ถูกจับก็จ่ายเงินไป บางที่ตำรวจเป็นหมู่เดียวกัน คนนั้นตรวจอันอยู่ด่านแหมค่ะ เป็นเป็นหมู่ของสามีจั่งซี้ก็บ่ได้เสียก็มีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่คือบ้านเฮานั่นล่ะ ใจดีใจบ่ดีเป็นหมู่กันก็อนุโลมกันไป นี่ล่ะชีวิตของอันของคนต่างแดนพี่นี่ได้มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ว่า อยู่กินจั่งใดใช้เงินจั่งใดจั่งสิอยู่รอด เพราะว่าสามีให้ได้แค่นั้น สามีพี่นี่เงินเดือนหลายหลายเด้อค่ะ แต่ว่าเขาบ่สามารถสิให้หลายได้เพราะว่าเขาดูแลคนตั้งห้าคนเนาะ ค่าประกันค่าไปดื่มแล้วดื่มหลาย มันก็เลยเหลือน้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จ้าพี่นี่สาวอุดรคนโกก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะพี่น้องค่ะ อ่า ซื้อของ ไปซื้อของเนาะค่ะเนาะ faire commission commission ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อ เอฟ ซี จ้า สวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย